โล่งอก เด็กหญิง2ขวบติดโควิด อุ้มตุ๊กตาหมีขึ้นรถไปรักษาตัวกลับบ้านได้แล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม Facebook Fanpage ข่าวปากช่องนิวได้โพสต์ข่าวดีว่าเด็กหญิงวัย2ขวบคนดังกล่าวได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้ เนื่องจากได้รับการรักษาหายแล้ว โดยระบุข้อความว่าบุญรักษาคุณพระคุ้มครอง ลูกยังจำหนูน้อยวัย2ขวบ อุ้มตุ๊กตาหมีขึ้นรถพยาบาลเพียงลำพังคนเดียว เพื่อนำตัวไปรักษาตัวอาการติดเชื้อโควิด -19 ได้ไหม น้องปีใหม่กับพี่หมีกลับบ้านแล้ว น้องปีใหม่หนูน้อยวัย2ขวบ มีเชื้อโควิด -19 หลังจากที่ทีมเราได้ไปรับตัวน้อง หลังจาก 7 วันที่ผ่านมา ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นั้น วันนี้น้องได้รักษาตัวหายแล้ว ไม่มีเชื้อโควิดอีก ทีมเราได้จัดรถเข้าไปรับน้องจากโรงพยาบาล ส่งตัวกลับบ้านพัก น้องแข็งแรง สดใส ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกความห่วงใยที่มีให้กับน้องปีใหม่